EP 7
กลับถึงแคมป์ละ
รู้สึกหิวข้าวจัง
โอหาอะไรกินกันไหม
โอเคไปกัน
เจ้าต่ายอยู่ไหนเอ่ย เจอตัวแล้วคืออาหารของฉัน ได้มาละ ทำให้สุกเลย หืมอร่อยมากๆ อิ่มเลย
ใช่
หืม เด็กๆพวกนั้นมีความสุขจริงๆ ข้าอยากมีความสุขแบบนี้จัง ค่อยมาใหม่ละ เดินเล่นดีกว่า เฮ้ย ช่วยด้วย แย่และเด็กกำลังอยู่ในอันตราย ออกไปชาร์จ เป็นไรไหมเจ้าหนู ไม่เป็นไรครับ เด็กกวางพาเจอเพื่อนๆนะกับ อะถึงแล้ว โชคดีละ ใครอยากให้ต่อ EP 8 กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ที่ช็อปมีไก่ไซบอร์ด รับทำคลาส และเพชร 1,000 ด้วยนะ